เราอาจจะบอกว่าอุปสรรคที่ยากมากที่สุดนั่นก็คือการบำรุงต้นไม้ให้ห่างไกลจากเชื้อโรคเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าอะไรพวกนี้แต่เชื่อไหมครับถ้าเกิดเทียบกันแล้วนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าหรือโรคเชื้อโรคเชื้อราที่มารบกวนต้นไม้ของเราเนี่ยมันมีอีกปัญหาหนึ่งครับที่แก้ยากมากกว่าเยอะเป็นสิบ สิบเท่าเลยนั่นก็คือพวกแมลงศัตรูพืชครับเรื่องของแมลงศัตรูพืชเนี่ยเป็นอะไรที่แก้ยากมากผมเองก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าซื้อตัวไหนใช้ตัวไหนแล้วมันจะทำให้แมลงศัตรูพืชมันจากไปกับสวนของเรายากมากๆครับบางยี่ห้อบอกอันนี้ดีอันนู้นเป็นปุ๋ยสารเคมีอันนั้นเป็นอะไรพวกนี้เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสารเคมีบางครั้งบางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าแมลงพวกนี้เนี่ยมันมีการปรับตัวมันมีวิวัฒนาการครั้งแรกมันอาจจะตายแต่มันเริ่มพัฒนาการตัวเองครับพอฉีดพ่นครั้งที่สองเอ้ยไม่ตายซะงั้นต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยมันถึงต้องแรงขึ้นแรงขึ้นและแรงขึ้นขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกและขึ้นไปอีกถึงณเวลานั้นสารเคมีที่เป็นยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ฆ่าเพียงแค่แมลงครับอาจจะฆ่าคนฉีดด้วยซ้ำไปหรือแม้กระทั่งฆ่าคนที่กินผลผลิตทางการเกษตรของเราด้วยกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาก็เลยมีนโยบายออกมานะครับว่าสารเคมีตัวนี้ห้ามใช้เนี่ยคือสาเหตุครับสาเหตุที่มันจัดการได้ยากมากเราก็เลยต้องใช้ยาแรงขนาดใช้ยาแรงก็ยังเอาไม่อยู่ปัญหาเชื้อปัญหาพวกแมลงศัตรูพืชมันก็ยังไม่จบไม่สิ้นและถ้าเกิดแมลงศัตรูพืชไปลงตอนช่วงที่ออกดอกกำลังผสมเกสรเราทำอะไรไม่ได้นะครับนั่งดูใต้ตาปริบๆอย่างเดียวครับเพราะถ้าเกิดเราฉีดสารเคมีอะไรพวกนี้เข้าไปปุ๊บน้ำสารเคมีเหล่านี้มันก็จะไปรบกวนการผสมเกสรของต้นไม้อีกนั่งดูตาปริบๆเลยครับเราเอาชนะธรรมชาติไม่ได้อ้าวแล้วแบบนี้จะออกมาทำคลิปไปเพื่ออะไรล่ะฮะคือผมอยากจะทำคลิปเพื่อจะแนะนำอีกหนึ่งช่องทางครับมันไม่ใช่ช่องทางที่เป็นสินค้าของจอห์นคอยนะเพราะสินค้าของจอห์นคอยไม่มีตัวไหนที่เอาไว้ใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีถ้าจะมีเฉียดเฉียดก็จะมี เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะผสมสมุนไพรที่แมลงไม่ชอบด้วยนะครับอย่างเช่นพวกสะเดาพวกว่านหนอนตายอยากพวกอะไรพวกนี้มันก็อาจจะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าใช้ สามศูนย์หนึ่ง แล้วจะไม่มีแมลงมารบกวนไม่ครับมันการันตีแบบนั้นไม่ได้และอีกหนึ่งช่องทางครับเป็นช่องทางธรรมชาติออร์แกนิกปลอดภัยทั้งเจ้าของสวนปลอดภัยทั้งคนที่เขาเอาผลผลิตเราไปกินเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นก็คือเชื้อบิวเวอเรีย เชื้อบิวเวอเรียเนี่ยเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งครับที่อันตรายต่อแมลงแต่ไม่อันตรายกับคนและสัตว์นะฮะมันจะอันตรายต่อสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังพวกแมลงพวกนี้ไม่มีกระดูกสันหลังตัวเราเองเนี่ยไม่เป็นไรครับเชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้ไม่สามารถทำอันตรายต่อคนหรือสัตว์เลี้ยงของเราได้มันก็เลยเป็นช่องทางที่เป็นออร์แกนิกแบบ ร้ อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย และบิวเวอเรียคืออะไร บิวเวอเรียคือเชื้อราชนิดหนึ่งที่มันจะเข้าไปเจาะและกัดกินพวกแมลง ถ้าเกิดแมลงโดนบิวเวอเรียปุ๊บ มันจะส่งผลทำให้แมลงตัวนั้นป่วย เป็นโรคระบาดครับ เหมือนโรคโควิดปัจจุบันเนี่ย มันป่วยครับ พอมันป่วยมันไปแตะตัวอื่น ตัวอื่นก็จะติดเชื้อบิวเวอเรียไปด้วย มันก็จะป่วย มันคือธรรมชาติฆ่าธรรมชาติครับ เป็นเชื้อโรค พูดง่ายๆคือเราปล่อยโรคระบาดเข้าไปในสวนของเราที่เป็นอันตรายต่อพวกแมลง แมลงพวกนี้ก็จะป่วยครับ แล้วแมลงตัวอื่นล่ะที่มันจะกำลังเข้ามาในสวนของเราเนี่ยพอมันสัมผัสได้ว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันมีโรคระบาด มันก็จะไม่เข้ามายุ่ง มันก็จะไม่เข้ามาวางไข่ เพราะว่ามันก็รู้สึกว่าเฮ้ยไข่ของมันลูกตัวอ่อนของมันต้องตายแน่ๆเลย เพราะว่าบริเวณสวนตรงนี้จะมีโรคระบาด และปัจจุบันนี้นะครับ คนที่ใช้บิวเวอเรียถือว่าน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นพวกแมลงมันก็เลยไม่มีภูมิคุ้มกันในด้านของบิวเวอเรียเหล่านี้มากสักเท่าไหร่ถ้าเป็นสารพิษสารเคมีอะไรพวกนี้มันอาจจะมีภูมิคุ้มกันครับ แต่นี่มาโดนบิวเวอเรียพับมันถูกย้อนสอนย้อนเกล็ดเลย มันก็อาจจะตายได้ง่ายขึ้น แต่อย่างที่ผมบอกไปครับ ผมไม่ได้การันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการฆ่าแมลงศัตรูพืชถือเป็นสิ่งที่ยากมากๆ และไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ได้ มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีวิวัฒนาการของมัน แต่อย่างไรก็ตามครับบิวเวอเรียเนี่ยมันก็จะใช้ได้ดีกับพวกแมลงที่เป็นตระกูลเพลี้ย แต่ถ้าเกิดว่าส่วนของเราเนี่ยมีแมลงที่เป็นตระกูลไร เช่นไรแดงที่จะอยู่ใต้ผิวใบของเราเนี่ยอาจจะต้องใช้บิวเวอเรียผสมเมทาไลเซียม เมทาไลเซียมก็จะเป็นอีกเชื้อราชนิดหนึ่งครับที่ส่งผลทำให้พวกไรพวกนี้เกิดอาการเจ็บป่วย อันนี้ก็ต้องเพิ่มเติมเข้าไป พวกหนอนพวกอะไรพวกนี้โดนบิวเวอเรียเสร็จหมดครับ แต่มันก็ต้องฉีดบ่อยๆนะ แล้วก็ฉีดเพื่อการป้องกัน ไม่ใช่ฉีดเพื่อการรักษา ถ้าเกิดว่าในแปลงเราเจอโรคระบาดในแมลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้สารเคมีครับเพื่อฆ่าให้มันตายเดี๋ยวนั้น แต่ถ้าเกิดว่าสวนไหนที่อยากจะฉีดพ่นเพื่อป้องกันจะฉีดยาฆ่าแมลงอย่างเดียวบ่อยๆ มันก็จะอาจจะดูอันตรายต่อผู้ใช้ นอกจากนี้นะฮะสารเคมีถึงแม้ว่าเราจะฉีดบ่อยๆ ถ้าไม่โดนตัวมันจริงๆ ไม่ตายนะครับ ต่างกับบิวเวอเรียครับบิวเวอเรียฉีดพ่นไปถึงแม้จะไม่โดนตัวมันแต่ในสวนนั้นก็จะมีเชื้อโรคหรือโรคระบาดในแมลงเนี่ยวนเวียนอยู่นั้นแหละมันก็จะล่องลอยอยู่ในอากาศแมลงสูดดมเข้าไปก็เสร็จครับเข้าปอดเลยฉีดพ่นเพื่อการป้องกันแล้วก็ปลอดภัยยิ่งใช้ยิ่งได้ผลดีก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพื่อนๆลองใช้ดูได้นะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ลองทดลองใช้ดูว่าเฮ้ยบิวเวอเรียเมทาไลเซียมมัน match มันเหมาะกับสวนบ้านเราหรือเปล่าแต่มันเหมาะแน่ครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะใช้สารพิษหรือสารเคมีในสวนของเราเองครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะย้ำอีกครั้งนะครับบิวเวอเรียเมทาไลเซียมไม่มีวางจำหน่ายในจอนคอยผมไม่ได้ขายนะครับเพื่อนๆลองไปหาดูใน Google ได้ อันนี้มาบอกเล่าให้เป็นทางเลือกเฉยๆ ไม่ได้มาขายของแต่อย่างใดนะครับ ใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ